เอาละครับคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ2สัปดาห์ได้ขออภัยทุกคนด้วยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรก็จากที่ rank 4v4 ได้มีการ re ซีซั่นมาใหม่ซีซั่นที่ 29 แล้วใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ขึ้น Heroic หรืออยากจะขึ้น Master เนี่ยสามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นเชิงสอนอะไรนะครับเป็นแนวทางที่ผมแบบใช้แต่ rank 4v4 มากกว่านะ ก็สำหรับ skill ที่ผมจะนำไปนะก็นี่เซตนี้เลยนะผมเห็นค่อนข้างที่จะมีคนใช้บ่อยมากๆในซีซั่นนี้ก็คือนี่ครับเซตแบบค่อนข้างที่จะถึกนะครับผมเกาะแบบเยอะมากนะเซตนี้นะครับมาเริ่มกันที่ skill ตัวแรกก็คือจะเป็นเจ้าตัวเซนเซนเนี่ยเหมือนจะดีมากๆนะคือถ้าเราเปิดใช้งานเนี่ยได้รับค่าโล่ทันทีเลย60หน่วยเป็นเวลา12วิ หลังจากช่วงที่เรากดใช้เจ้าตัว skill อยู่นะครับเราสามารถล้มศัตรูได้เนี่ยคือมันจะฟื้นฟูแบบเจ้าตัวโล่ขึ้นมาอีกนะครับ60หน่วยนะครับเหมือนเวลาที่เรายิงศัตรูต่อเนื่องอะ แบบยิงศัตรูล้มปุ๊บอะไรเงี้ยค่าโล่มันก็จะแบบ reset ขึ้นมาเป็น60หน่วยแต่หลังจากที่เราแบบห่างระยะของแบบว่าการแบบยิงศัตรูล้มลงไปเนี่ยประมาณแบบเราไม่ได้แบบยิงต่อเนื่องแล้วอย่างเงี้ย skill ของมันก็จะ ลดสถานะลงนะครับผมก็จะหมดลงไปประมาณนั้นนะครับผมทุกคน cooldown อยู่ที่ประมาณ75วินะฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเจ้าตัวซานิเนี่ยก็ได้รับโล่เหมือนกันเวลาที่เรากด skill ใช้งานมันก็จะ combo กับพวก skill กดใช้งานนะครับเนี่ยครับ skill กดใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนหรือพวกทัศยะอะไรเงี้ยนะครับหรือพวก skill กดใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็ combo กันได้นะครับผมก็จะได้รับค่าโล่ขึ้นมานะ40หน่วยนะเป็นระยะเวลา5วินั่นเองคือผมพูดผิดนะ ตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นค่าเกราะนะครับไม่ใช่นะมันเป็นค่าโล่นะครับผมค่าโล่เยอะมากเซตนี้แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็โล่เหมือนกันนะครับได้โล่แบบเพิ่มขึ้นมาเลยคือไม่ได้แบบเงื่อนไขอะไรเลยนะคือถ้าเราเอาเจ้าตัวอันโตนิโอไปเนี่ยก็ได้รับค่าโล่ไปแล้วนะครับ30หน่วยนั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็นฮายาโตะแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาแบบเอาไว้เน้นแบบในเรื่องของการยิงแรงหน่อยเจาะเกราะอะไรประมาณนั้นหน่อยนะครับเราก็ได้รับในเรื่องของโล่มาแบบ3 skill เต็มๆแล้วนะครับเอา skill ยิงแรงไปหน่อยสัก skill หนึ่งนะครับผมทุกคนหรือจะเปลี่ยนฮายาโตะเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ้าตัวอื่นได้นะจะเป็นไคลอสก็ได้นะครับผมมาโลก็ได้นะครับเซต combo ที่ผมนำไปก็จะประมาณนี้นะส่วนใครที่ไม่ชอบเซตนี้ไม่เป็นไรนะไม่ได้ว่ากันนะครับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมใช้เป็นล็อกคูณนะครับผมตัวนี้ก็แบบลด cooldown ของ skill ใช้งานลงนะครับ 15% นะครับพูดง่ายๆก็คือ cooldown มันจะแบบไวขึ้นนะครับเราก็จะกดใช้งานแบบ skill ได้ง่ายขึ้นนะครับได้ไวขึ้นนั่นเองเนาะหรือถ้าแบบผมคิดว่า skill ที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะสัตว์เลี้ยงนะนี่เลยเจ้าตัวอาแฟตเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับคือมันลดความเสียหายที่รับจากด้านหลังนะเมื่อศัตรูยิงด้านหลังเนี่ย คือได้ลดความเสียหาย 25% เลยนะทุกคน สูงสุด150หน่วยเลยนะโอ้โหดีมากๆเลยนะผมไม่มีไงผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้แล้วแต่ทุกคนนะจะเอาเป็นตัวนี้ไปก็ได้นะครับเนี่ยหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมเลือกดูนะ2ตัวนี้นะครับผมใช้เป็นกองไฟแล้วกันนะครับผมทุกคนคร่าวๆนะครับเซต skill ที่ผมจะนำไปไต่ rank 4v4 ก็จะประมาณนี้เลยนะมาคุณผู้ชมครับก็อยู่ที่แดนชำระบาปนะแต่ที่จริงจะเป็นแผนที่ไหนก็เล่นได้หมดนะครับแล้วแต่มันจะสุ่มให้เนาะผมใช้เป็นเจ้าตัวดาวกระจายตัวแรกแล้วกันนะ400นะครับตัวเนี้ยมันจะปาได้แบบครั้งละ1นัดนะมันจะไม่รัวเหมือนเจ้าตัว500เนาะใครชอบแบบไหนก็เลือกได้หมดนะครับชอบแบบรัวๆก็เอาตัวที่2ผมชอบตัวนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า damage อ่ะมันเข้าเยอะดีนะครับ เข้าเยอะมากนะ อารมณ์เหมือน M500 นั่นแหละนะ ไม่รู้ว่ามันจะลากหัวได้เหมือนกับ M500 หรือเปล่านะครับเข้าทีละ30 40 20อะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย39นะครับ เข้าเยอะมากเลยนะ นี่ครับปาไปเลยผมยืนวัดเลย มีเพื่อนเปิด skill ให้อย่างนี้แล้วผมเปิด skill ไง ดู skill เซนครับดูครับนี่ครับเห็นไหมพอล้มมันก็จะรีใหม่ให้นะครับ มันจะรีเวลาให้นะครับ แบบให้ skill มันอยู่ได้นานขึ้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมสังเกต skill ดีๆครับ ปาไปเลยปาไปเลยทุกคนนี่ครับเห็นไหม skill อ่ะ มันก็จะรีได้เรื่อยๆนะครับ โหเลือดผมแทบไม่ลดเลยนะ ลดแค่เกาะนะครับทุกคน ตัวสุดท้ายขอได้ไหมล้ม3แล้วปาไป2ครั้งโอ้โหไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้มา3ตัวครับ โอเครอบแรกหวานเจี๊ยบครับ มารอบที่2รอบนี้รวยเลยครับ ตังมี 2,300 นะ ผมจะใช้เป็นเจ้าตัว AUG หรือ ARC นะ ตรงนี้มันต้องเล่นแบบ จังหวะไกลๆอ่ะทุกคนเข้าไปยิงใกล้ๆไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมใช้เป็น AUG แล้วกันนะครับเฮ้ยจะยิงทำไมอ่ะ เหมือนไม่เคยยิงอ่ะ ไม่เคยเล่นหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนอย่ายิงเพื่อน ไม่เป็นไรนะโอเคมา ด้านข้างไม่มีนะด้านซ้าย รอจังหวะศัตรูวิ่งออกมาไม่เจอสักคนนะครับ เพื่อนเราวิ่งนำหน้าไป อีกคนล้มไปแล้ว เพื่อนโอ้โหเรียบร้อยวิ่งมาอย่างนี้ลากหัวไปแดงเถือกครับ โอ้เข้าไปชูเพื่อนยังไม่ได้นะ อีกคนนึงโอ้ยิงโล่งๆอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน เพื่อนเอ๋ย เพื่อน ล้มไปแล้ว เพื่อนเรา ก็น่าจะล้มแหละนะครับไปยืนยิงโล่งๆอย่างนั้นนะ เฮ้ยมีตัววิ่งมาใกล้ๆอย่างนี้ผมเปิด skill ใส่เลยครับ ไม่กลัวครับเรามี skill skill รีใหม่ครับอีกตัวอยู่ตรงนี้โอเคเพื่อนยิงล้มไป รอบ2ก็จบไวเหมือนกันนะเนี่ย ได้มา1 kill 1 kill หรือ2 kill อะไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ โอเคมารอบ3นะครับ อยู่ที่น่าจะบราซิเลียนะ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแผนที่นี้สักเท่าไหร่นะ โอเคผมใช้เป็น AUG ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็เน้นระยะไกลเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวโค้งให้เพื่อนนะครับ นี่ครับเอามาใช้เทคนิคตรงไหนนะครับก็นี่เลย เวลาที่ศัตรูวิ่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงกลางอย่างเงี้ย อุ้ยเขายืนวัดว่ะทุกคนล้มไปหนึ่งเพื่อนยิงล้ม โหแล้วกับตุยเนี่ย ไม่มีตัวเพื่อนยิงลงไปแล้วไม่เป็นไร โอเค
First blood.
ตัดกำลังเขาได้นะครับช่วงต้นเกมนะ ถือว่าดีเลยนะครับ มีหรือเปล่าตรงนี้ เฮ้ย เขาโผล่ออกมายิงแล้วทุกคน ตรงนี้เลย โผล่ไหมเอ้า วิ่งมาโล่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิอ่ะออกมาอีกตัวเรียบร้อยเหมือนกันครับ
Double kill.
โอ้โหรอบ3นี้โคตรไวเลยนะ มารอบที่4รอบนี้ชนะก็ แบบจบเลยนะครับผมก็ได้แต้มเลยได้ดาวเลยเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะในรอบนี้4นัดรวดนะครับไม่ใช่4นัดดิ4วินรวดไม่ใช่ฟุตบอล มา ผมใช้เป็นปืนชาร์จด้วยแล้วกันนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีเงินแล้วนะครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไอ้นี่ เหมือนไม่เคยยิงอ่ะ มาออกด้านขวามาครับ ผมชอบมาเล่นแบบแถวๆนี้แหละ ก็มันก็ไม่ได้เป็นเทคนิคใหม่อะไรนะคนเขาก็ชอบมาเล่นตรงนี้เหมือนกันนะนี่ครับ ก็มาแถวๆแบบ ขอบสระน้ำอะไรเงี้ยนะครับ มีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้มีครับ ด้านซ้ายเต็มเลย ด้านซ้ายเต็มเลยล้มหนึ่ง วิ่งมาอีกเข้าหัวแดงเถือก ตรงนี้ไม่เห็นครับ แล้วโผล่มาอย่างนี้ไม่ตุย อ๋อต้นไม้เห็นแล้วครับต้นไม้
First blood.
แต่เรายิงเขาไม่ได้เลย โหเพื่อนล้มหมด เพื่อนล้มหมดเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะครับ อ๋อก็ชุบเพื่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มสอง ล้มสองหรือเปล่าเอ้าเพื่อน เอ้าโอ้ผมลืม
Double kill.
วงครับ ไม่ได้ตายอะไรนะตายวงนะฮะ โอ้เรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรนะครับ มารอบนี้รอบที่5รอบนี้ต้องจบแล้วต้องชนะแล้วนะครับผมไม่งั้นนี่โมเมนตัมนี่แบบ เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนไปฝั่งเขาทันทีเลยนะ ต้องจบนะในรอบนี้นะทุกคน โอเคซื้อของที่อยากซื้อนะครับ อักเหมือนเดิม ไม่รู้ผมเป็นอะไรกับอักนะ ชอบเหลือเกินนะฮะแต่ว่ามันยิงง่ายนะครับทุกคน โอเคมาประจำตำแหน่งตรงเดิมของเรานะครับตรงนี้เลย เนี่ยต้องมีตัวโผล่มาแน่นอนเห็นไหม หรือไม่งั้นเขาออกมาด้านนี้นะครับเรียบร้อยเพื่อนยิงไปแล้ว
First blood.
เนี่ย เราเช็คได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายอะไรเงี้ย จะออกมาอีกหรือเปล่าออกมาให้เพื่อนแบบเข้าไปนัวเลยเรายิงโค้งให้โอเค เรายิงโค้งให้
Double kill.
เพื่อนก็วิ่งเข้าไปชาร์จนะครับสองคน แล้วก็ยิงไปครับ ยิงไม่ตุยก็ไม่เป็นไรครับโอเคเรียบร้อยตุยอยู่ตาสุดท้าย ไม่ได้ล้านะเพื่อน เนี่ยครับเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางในการเล่นของผมแล้วกันนะครับดูไว้นะครับผมเล่นประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากจะเอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับใครที่ไม่อยากเอาไปเป็นแนวทางก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมทุกคนครับก็ประมาณนี้เลยส่วนในเรื่องของ combo skill ก็ตามนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ